เกมของลีก PVL ลีกฟิลิปปินส์วันนี้นะคะเอสโคล่าเจอกับซิกแนลนะคะซึ่งเป็นทีมของฟิลิปปินส์เลย โอ้โหทุกคนคะแนนเอสโคล่าถือว่าทำผลงานได้ดีกว่า สอง นัดแรกเลยนะเอสโคล่าทำคะแนนไปถึงแบบ สิบห้า คะแนนซิกแนลนะคะทำคะแนนไป สิบแปด คะแนนคือช่องว่างระหว่างคะแนนอ่ะน้อยมากในการแข่งขัน PVL นัดที่ สาม นี้ค่ะ การแข่งขันนัดที่ สาม นี้แข่งที่สนามใหญ่เลยนะคะ ต่างจากนัดที่ สอง ที่เราแข่งกับครีมไลน์ซึ่งก็เอองงมากว่าทำไมแข่งกับครีมไลน์แข่งกับสนามเล็กนะคะ มาจนถึงช่วงท้ายเซตนะคะ ทางเอสโคล่าก็ยังรักษาผลงานได้ดีคือช่องว่างก็ยังแบบ สอง คะแนนอยู่ซึ่งโอ้โหทุกคนถือว่าแมตช์นี้เจอกับซิกแนลเอสโคล่าทำผลงานที่ดีเลย แต่สุดท้ายนะคะในเซตแรกเราก็ตามซิกแนลไม่ทันนะคะทุกคนเราก็แพ้ให้กับทางฝั่งคู่แข่งไปด้วยสกอร์ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบห้า นิดเดียวจริงๆนะคะ พอมาเซตที่ สอง เปิดเซตมาได้ดีทุกคนเอสโคล่าของเรานำคู่แข่งอยู่ สอง คะแนนนะคะ ถือว่าโค้ชวรรณาบัวแก้วแล้วก็เหล่าสามเซียนของเราแก้เกมมาได้ดีขึ้น แต่ไม่นานนะคะ ทางฝั่งซิกแนลของฟิลิปปินส์เนี่ยก็คะแนนนำไทยไปอีกแล้วทุกคนถือว่าเขาก็ไม่ยอมให้เรานำเลยอะเรียกว่าตั้งแต่ต้นเซตนะคะ สาวเอสโคล่าของเราเนี่ยคะแนนนำซิกแนลไปแบบ สอง แต้มมาจนถึงกลางเซตเลยนะ พอกลางเซตปุ๊บซิกแนลนั่นแหละโอ้โหตีไปนะคะตีตื้นตื้นขึ้นมาได้นำเราไปอีก สาม คะแนนโอ้โหเรานี่ปิดไม่ได้นะคะ ปิดเขาไม่อยู่จริงๆ โอ้โหทุกคนแต่พอมาท้ายเซตกลับเป็นฝั่งเอสโคล่าขึ้นนำโอ้โหเซตสองนี้คือผัดกันนำผัดกันตามแบบนี้เลยค่ะทุกคนเอออุ้ยเอสโคล่าก็ถือว่าปรับรูปแบบเกมมามามาดีจริงนะเซตสองเนี้ยเออพูดแล้วขอคั่นหน่อยนะคะว่าลีกฟิลิปปินส์นี่แบบถ่ายทอดสดดีทุกอย่างดีเอฟเฟกต์ดีกราฟิกดีอะไรดีหมดเลยนะอ่ะถือว่ายกนิ้วให้ค่ะ โอ้โหทุกคนเซตที่สองนี้สุดยอดเลยนะเอสโคล่าของเราคือคือเราก็เชียร์ไปกับรุ่นน้องรุ่น ยู ยี่สิบ ของเราอะนึกออกปะคือพอเห็นว่าแบบเออสองนัดที่ผ่านมาคือเราก็แพ้หมดอะพอมาเซตนี้มานัดนี้แล้วเฮ้ยรู้สึกว่าคะแนนแบบเซตมันจะชนะได้ลูกก็รู้สึกว่าเฮ้ยสู้เว้ยสู้น้องสู้เอาให้ได้สักเซตหนึ่งโอ้โหทุกคนไปจนหนึ่งคะแนนดิวเลยอะสุดท้ายก็เป็นฝ่ายของซิกแนลนะคะที่เอาชนะเอสโคล่าไปในเซตที่สองด้วยสกอร์ ยี่สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบห้า นิดเดียวจริงๆทุกคนอยู่ที่จังหวะแบบหน้างานตรงนั้นจุดนั้นๆนิดเดียวเองโอ้โหแต่ก็ถือว่าเอสโคล่าปรับรูปแบบเกมมาได้ดีนะในการแก้เกมในเซตที่สองแอดถือว่าสนุกขึ้นเยอะเลยค่ะพอมาเซตที่สามนะคะต้องบอกว่าคู่แข่งของเราเนี่ยอย่างฝั่งฟิลิปปินส์ซิกแนลเนี่ยเปิดหัวจั่วหัวมาได้ดีเลยคะแนนนำห่างเอสโคล่าไปค่อนข้างเยอะนะคะตั้งแต่ต้นเซตคือแอดเคยบอกมาตลอดว่าถ้าต้นเซตอะใครคะแนนห่างได้ไวที่สุดมันจะได้เปรียบไปจนถึงกลางเซตและท้ายเซตเลยนะคะโอ้โหเซตที่สามนี้เอสโคล่าน่าจะหมดแรงแล้วล่ะค่ะซิกแนลไปถึงคะแนนที่สิบหกนะคะคะแนนที่สิบหกเอสโคล่ายังอยู่ที่เจ็ดคะแนน น่าจะไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะสำหรับสาวไทยของเราในเซตที่สามนี้ สุดท้ายนะคะเซตที่สามซิกแนลเอาชนะเอสโคล่าของเราไปได้นะคะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง เซตที่สามนี้คือสาวไทยหมดแรงแล้วนะน้องๆหมดแรงแล้วนะคะก็สาวไทยแพ้สามนัดติดเลยนะคะถามว่าผลงานในวันนี้แอดว่าสนุกนะเซตหนึ่งก็ก็ถือว่าดีเลยคะแนนแบบดีเลยพอมาเซตที่สองคะแนนสูสีไปจนถึงคะแนนดิวคือคือปรับเกมมาได้ดีแต่พอเซตที่สามปุ๊บพอละแบบน้องแบบหมดแรงแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้ ยู ยี่สิบ ของเรากันต่อไปนะคะในการแข่งขันมีอะไรจะรีบนำมาบอกแฟนๆมาบอกตารางการแข่งขันบอกเวลาที่ชัดเจนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะวันนี้ใครได้ดูเอสโคล่าแข่งกับซิกแนลทางฝั่งฟิลิปปินส์บ้างเป็นสโมสรที่ถือว่าผู้เล่นคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะผู้เล่นเก่าๆผู้เล่นที่เคยติดทีมชาติผู้เล่นอยู่ในทีมชาติอะไรคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่เลยนะคะถ้าคนที่ดูฟิลิปปินส์มาเนิ่นๆมาตั้งแต่แรกๆนะคะก็ถือว่าเอสโคล่าก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเพื่อมาแบบใช้ใน ยู ยี่สิบ ของตัวเองนะใครได้ดูฟอร์มเป็นอย่างไรบ้างเราแพ้ได้ยังไงทั้งที่แบบอีกนิดนึงจะชนะแล้วเล่าสู่กันฟังหน่อยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เอสโคล่าของเรา ยู ยี่สิบ ในการแข่งขันแมตช์ต่อไปในลีก PVL ด้วย